สวัสดีครับ ผมคุณ Castper เรามาอยู่กัน Backpack Battles นะครับ เดี๋ยวไปลง rank กัน กระเป๋าฮิวครับ ก็ เราก็จะหยิบของฮิวมาแล้วกัน ของถูกเยอะดีนะ ดาบ โอเค ก็มีอะไรถูกๆที่แบบว่า จะทำให้เราเล่นได้แบบไม่ยากเย็นนะครับ มีกล้วย2ชิ้นกับกระเป๋าฮิวแล้วเราก็จะวางตัวที่เป็น nature เข้าไปในกระเป๋านี้นะครับ อาวุธมี2ชิ้น ผมว่า โห แต่มันมี Amulet of Steel กับหอก What Amulet of Steel โล30ไอ้โกง เฮีย แล้วมันโอ้โห เราจะเอาอะไรไปชนะวะ แล้วมันโหดจริงเว้ยไอ้ Amulet of Steel บ้าบอ โอกาสชนะแม่ง0โหดมากครับ Amulet of Steel โหดเวอร์ โอเค อันนี้ผมฮิวแบบระเบิดระเบ้อเลยนะครับ มาดูกันสิว่าเราเน้นฮิวไปเลยนะครับ เพราะว่าเรากระเป๋าฮิวเราก็อยากจะเน้นฮิว ฮิวบวกเกาะด้วยอะ จะเอาไปแพ้ก่อน แต่ไอตะเกียสู้ไม่ได้จริงๆเว้ยตาแรกแม่งเจอเกาะ30แล้วแถมเป็นหอกอีกก็จบกัน จบกันครับ เอ๊ะ เราไม่ยอมเลยเว้ย ตอนนี้เราไม่ยอมแพ้ครับ นี่ผมสามารถจัดให้มันแบบว่า ฮิวเยอะกว่านี้ได้ ดาบอีกอันนึงใช่ป่ะดาบอีกอันนึงโอเคอยู่นะดาบอีกอันนึงสวยเลย แล้วเราหาย เราต้องขายของทิ้งไป ซึ่งไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าผมอยากจะได้ เป็น นี่ ตัวรองซอส2อัน อันนี้ mark ไว้แล้วกัน2บาทเองเดี๋ยวเล่นตาหน้าเนาะมันเป็นของฮิวไงซึ่งเราเป็นกระเป๋าฮิวก็น่าเล่นอยู่ครับ ยังไงเอ่ย เราจะได้ตัว hero sword มา2อัน เขาเป็นโอ้โหแต่เขาเป็นกระเป๋าฮิวเด ฮิวเจอฮิวอ่ะแล้วเขาเป็นทอนวิปเขาก็จะตีแรงหน่อย แต่ผมมีสิทธิ์ชนะอยู่แหละ เลือดเราต่างกันเยอะครับ เย้ จำมาก จำมากจำแมวจำหมูจำหมา เราเลือกเป็นอะไรดีครับ Power of Moon ไหมเรายื้อดีนะครับ แล้วก็ฮิลจัดมาแล้วก็กระเป๋า เราจะได้เล่นได้ อันนี้รวมได้เนาะ ไว้ตรงนี้ กล้วยอีกชิ้นหนึ่งนี่ กล้วยอีกชิ้นหนึ่งนี่บ้าพลังไปหน่อยผมว่าเยอะไปเยอะไป โอ้ อันนี้รวมได้ใช่ป่ะ แล้วก็จะเป็นตัว Thorn Whip Thorn Whip เก่งกว่าธนูอยู่แล้วอะ ต้องขออนุญาตนะครับ เป็น Thorn Whip โอเค เดี๋ยวเราหาที่เล่นก่อน อย่างนี้ได้ไหม ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ไม่ได้ขนาดนั้น พอจะเล่นได้อยู่ครับ โอเค แต่ very high ใช่ไหม ผมว่า very high ไม่เป็นไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีกล้วย3ใบครับ เติมพลังงานอย่างยิ่งยวด damage เราหนักนะ damage เราดีเลยครับ แต่มีหน้าเรามีกล้วย2ใบไม่น่ามีปัญหานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ต้องใช้เวลานิดนึง ไม่ตี เราก็ไม่ได้ตีรัวมากครับ เพราะว่าตัว Thorn Whip ก็ใช้เวลา cooldown เยอะอยู่ เอา off stamina บ้างนิดหน่อย ไม่เป็นไร ชนะได้อยู่ ไม่ซีครับ นี่ เราก็จะเพิ่ม stamina มา เราก็จะจัดวางให้มันวาง nature ได้อีกนะครับ โอเค ดาบอีกไม่เอาแล้วครับ ดาบอีกไม่เอาแล้ว มีดอีกอันหนึ่งก็ไม่เอา แต่ Wooden Bunker ไม่ทันแล้วมั้งผมว่า ถูกซะ อันนี้ก็เจ๋งอยู่ 4 บาท บาทหนึ่ง งั้นเราจะเอาเป็น เกราะน่าช่วยเราชนะมากกว่า แต่เราจะต้องวางยังไงให้มันวางได้ เดี๋ยวหาวิธีวางนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องหาวิธีวาง อันนี้มันวางได้ใช่ป่ะ Nature ซื้อมาก่อนแล้วกัน มันก็จะเป็นรูปยาวๆไป เดี๋ยวนะผมหาวิธีวางให้มันแบบ เนี่ยได้ละ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา Whetstone แล้วก็เอา Fanny Pack มาเล่น damage ก็ยังโอเคอยู่ damage ยังพอใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราก็จะมีตัว Leather Armor เล่น แล้วก็ Strong Health Potion ครับ มี Moon ด้วยอ่ะ ก็จะยื้อแบบโคตรยื้ออ่ะ 12 วิเราก็จะมีเลือดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ขอชนะก่อนละกันนะ สวย อันนี้มาแล้ว เล่น Thornbloom เลยแล้วกัน คือมันต้องเล่นเลยเว้ย มัน ไม่เล่นไม่ได้อ่ะ โอเค ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ ตาหน้าเราค่อยเล่น Whetstone แล้วกันยังไงเอามาก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ แบบนี้กล้วยอันนี้กล้วยผมว่าสำคัญกว่าเว้ยไอ้สองอย่างนี้ไม่สำคัญหรอกโอเค ได้ Thornbloom มาแล้วครับที่เหลือก็เพิ่ม Empower Leather Armor โอ้โห Stone Armor แต่อาวุธเขามีแค่ shovel กับ shortbow ไม่ โอ้แต่บล็อกอย่างเยอะเลยว่ะบล็อกเยอะจัดอ่ะ แต่เดี๋ยวเรามี moon อีกนะครับเราฮิวได้เรื่อยๆเรามี moon อีก ขึ้นมาซะเลือดเป็น136นะครับ แต่ดูบล็อกเขาไม่ลงเลยว่ะเราตีเขาไม่เข้าเลยว่ะแม้แต่นิดเดียวอ่ะ ดูบล็อกมันยังอยู่แบบครบๆอะครับ โอ้ชนะไม่ได้ว่ะคนเนี้ย หนาไป หนาเกิน เดี๋ยวเขาจะมีเกาะขึ้นอีกนิดนึง ตอนท้ายๆ เนี่ย เอ้ยชนะเว้ย โอ้ ถือว่าดีมาก หรือเราจะเล่น Thornbloom 2อันล่ะอะไรแบบนั้น แหมแต่เราก็ปั้นมาขนาดนี้แล้วก็อยากจะเล่นเนาะ จริงๆ Thornbloom 2อันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่เลยนะครับ Thornbloom 2อัน ไหมล่ะ กำลังคิดอยู่ Thornbloom 2อัน Hero Sword มันก็ ไปวะ Thornbloom 2อันเว้ย เนาะ ว่าเก่งกว่านะ นี่ไม่เอาละ เดี๋ยวผมจะ Thornbloom 2อันไปเลยนะครับ โอกาสชนะเราก็จะมากกว่า ไป 2.2 เท่ากัน 2.1 อ๋อใช้น้อยกว่านิดหนึ่งจริงๆ โคตรนิดหนึ่ง กล้วย ถุงมือเดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นกอดลี่ใช่ป่ะ ไม่เอาไม่เอา หาน้ำยาดีกว่า เรามีน้ำยาแต่เราจะวางยังไงให้มันได้ หยิบมาก่อนแล้วกันมา Thornbloom กับ Thornwhip กล้วย3อันแล้วเดี๋ยวหาขวดเหลืองมาต่อเรื่อยๆครับ นะวิธีเล่นของเราแล้วก็หาหนามมาเล่น เช่นสับปะรดนั่นแหละคือเรื่องสำคัญครับสับปะรด ส่วน Leather Armor นี่ผมอาจจะเป็นแล้วแต่นะครับอาจจะเป็นแวมไพร์ก็ได้ถ้าเกิดเราไปเอาหินเนี่ยมันจะกลายเป็นกิน stamina มากเกินไปก็จะไม่ดีครับ อะไรก็ตามที่เพิ่ม Empower ได้ก็จะดี มีอะไรเพิ่ม Empower ได้ไหมอ่ะ เพิ่มหนาม เฮ้ย จริงๆแล้ว Pathfinder ก็พอได้อยู่ โอ้แต่ถ้าเกิดได้ ขโมย แต่ Pathfinder เราตีแล้วเราก็ขึ้นน้อยไปหน่อยใช่ปะ Pathfinder ก็ได้วะ เดี๋ยวผมต้องเล่น Pathfinder แน่เลย อันนี้เท่าไหร่1 3 4 5 1 3 4 5โอเค Pathfinder นะครับทุกคน ถุงไม่เอา กล้วยอีกอันนึงอ๋อบ้าไปแล้วครับ เยอะไปหน่อยไม่เอา ลองหยิบดูก่อนไม่เอาค่อยทิ้งมัน ก็จะมีความเร็ว เดี๋ยวเราให้กล้วยต่อ ให้ความเร็วกล้วยต่อไป เดี๋ยวค่อยๆจัดดีกว่าวะรู้สึกว่ามันStone Skin 2อันเลยเหรอ ไม่แต่เราสามารถเล่นน้ำยาได้น้ำยา Stone Skin เอาแล้วกัน ตอนนี้ก็วางกล้วยเข้าไปอีกอันนึงอะเพราะเราต้องใช้ stamina เยอะมากครับ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวตาหน้าทำ Stone Skin มารวมกับหิน2อันเนาะแต่ผมจะไม่รวมเกาะนะครับเพราะว่ามันจะกิน stamina เพิ่มขึ้น 20% แต่โอกาสที่เราจะติด poison ได้เยอะเราต้องมีสับปะรดก่อน เราต้องมีสับปะรดก่อนไม่งั้นจะเนี่ยมันจะช้ามันต้องรอตีอ่ะมันจะช้ามากเลย อ๋อเขามีหอยก็ว่าทำไมพิษเขาหายไปวะอ๋อเขามีหอย2ตัวเขาก็ลบพิษเราไปเลยแต่เราคงชนะอยู่อ่ะเราตีแรงอยู่ โอเค ก็มานะครับตามที่เราคิด ได้แต่ ช่องเร็วเหรอวะ เอามาเพิ่มให้กล้วยก็น่าจะโอเคอยู่เนาะไม่ได้แบบ ผิดอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้รวมได้ โอเคโอเคโอเคเล่นไปครับเล่นไป ผมไม่ซีเรียสขนาดนั้นแต่ต้องเดี๋ยวนะต้องหาวิธีวางดีๆละ อาจจะต้องวางใหม่ เดี๋ยวนะหาวิธีวางก่อนก็จะเป็นรองเท้า อีแบบนี้ครับนี่ โอเคสวยงาม ยา2ขวดแต่มูนต้องเอาลงด้วยงั้นเอาลงแทนตัวสโตนแบชแล้วกัน เล่นได้แค่นี้แหละ อันนี้เป็นตาลดราคาด้วยนะอันนี้เราจำเป็นต่อเรานี่หว่า Corrupt Crystal เนาะ มีดอย่าพึ่งเลย ล้างเอาล้างด้วยดีกว่าเพราะเรามีขวด2ขวดแล้วโอเคสวยอยู่ครับสวยอยู่มา เราต้องหาสับปะรดอะตอนนี้ต้องหาสับปะรดเลยครับไม่มีสับปะรดมันก็จะ เราจะเพิ่มตัว spike ช้ามากๆครับแล้วก็ไปติดพิษเขาช้าโอ้ดูเขาดิเขาปั๊มเยอะแล้วอะแต่ข้อดีของเราคือเราเป็น Thornbloom ไงเราก็จะเพิ่ม empower เพิ่มเลือดได้ โอ้โหเขาปั๊มโคตรเร็วเลยสู้ไม่ได้ว่ะ เอ้ยแต่พิษเขาโอ้โหสู้ไม่ได้เราต้องปั๊มเร็วกว่านี้ โล่ไม่ได้เล่นก็จะมี drinking เนี่ยแหละที่เราเล่นกล้วย ยังไงก็ต้องกล้วย2อันครับอย่างต่ำ3ไป3อะแล้วก็ heavy drinking เนาะ ได้แค่นี้ครับตอนนี้ รับคริสตัลเอามาครับ2แต่5 7 บาทแล้วเรา เอาไว้โอ้หลายใจ เกิดเป็นคนหลายใจครับตอนนี้ เรามีสับปะรด1แล้วน่าจะดีขึ้นครับเราก็จะปั๊มตัว spike ได้เร็วขึ้นพอปั๊ม spike ได้เร็วเขาก็ติดพิษเร็วขึ้นถ้าเกิดเขาติดพิษถึง18เมื่อไหร่เราก็จะตีแรงขึ้น แบบนั้นเลยครับ โอเคถึง18พอดีเราก็ชนะ นี่อันนี้จำเป็นนะครับ ผมว่าเอาช่องก่อนเฮ้ยพอดีเป๊ะ นี่แหละที่เราต้องการครับ Thornbloom 2อัน ล้าง อย่างนี้แหละดีละ แล้วก็ heavy drinking ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตาหน้า corrupt crystal อีกอันหนึ่งที่เหลือก็จะหา pineapple มาเล่นอีกครับ เราได้ Thornbloom 2อันแล้วนะทุกคน เกาะเยอะครับแถมปั๊มไฟเร็วอีก ปั๊มไฟเร็วอยู่นะ อุ้ยมีสิทธิ์ถึง60แล้วผมตีเขาไม่เข้าเลย กำลังจะ60แล้ว60แล้วกูตายเฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยผมชนะเหรอโอ้ยผมยังไม่ตายผมก็รอดเดี๋ยววะ ก็คือได้ Thornbloom มา2อัน ก็ตามที่เราคิดนะครับวันนี้ รับเข้าไปที่เหลือก็ เล่นตามอัตภาพ ใส่ไปเลยครับไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยรองเท้าอีกอันหนึ่งก็ใช่ย่อยนะ รองเท้าอีกอันหนึ่งเราได้ empower ด้วยโอเค Thornbloom 2อันครับมาที่เหลือก็หาตามหาสับปะรดแค่นั้นเอง ขวดพิษอะไรแบบเนี้ยทำพิษให้มันได้ถึง18ครับ อาจจะต้องหาขวดเหลืองด้วย ผมไม่ถึงว่ะเราไม่ถึง18ง่ายๆเลยว่ะยากอยู่นะ stamina เราพอเล่นอยู่ครับ โอ้เลือดเราขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะใช้ได้อยู่นะมุกนี้ แล้วเรามี moon ด้วยไงมันก็ทำให้เราเลือดแบบขึ้นเยอะครับ ไปต่อ โอเค เกาะแวมไพร์มาแล้ว มาตาหน้าเนาะเกาะแวมไพร์ตานี้ยังครับ โอเคเอาเกาะแวมไพร์กับหมวกตัดฮิวโอเคแบบนั้นเลยครับ เกาะเขาเยอะอยู่ได้ฮิวเยอะด้วยครับ อาวุธเขาคลีด้วย ก็เราไม่มีแวมไพร์เลยเขามีแวมไพร์เราจะมีแค่เรื่องแบบ Empower แล้วเรายื้อวินาทีที่12ไม่ได้เราก็แตกเลยแตกปะ เฮ้ยเรายื้อได้เลือดขึ้นมาเป็น200กว่า แต่เลือดเขาไม่ลดเลยว่ะเขามีแวมไพร์ไง ไม่ไหวว่ะ โอ้ เราเหลือ5ตา เอาครับ หมวกรองเท้าช่องสับปะรดสวย สับปะรดแทนกล้วยดีกว่าทุกคน คุ้มกว่าตอนนี้มันสับปะรดไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้ว ก็จะเป็นทรงนี้เลย ต้นแบบนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเล่นหรือเปล่านะครับ ได้เกาะแวมไพร์ได้หมวกตัด buff ก็เอาไว้แล้วกันหมวกตัด buff เนี่ยอย่างเช่นเจอไอ้พวกปั๊มไฟเราตัด buff เขาได้ก็ดีครับ เขาปั๊มถึง60แน่นอนครับคนนี้ปั๊มเร็วมากเลย โดนแล้วครับ100ปึ๊บ แต่เรายังไม่ตายเรากำลังจะเข้าสู่มูล เข้าสู่มูลแล้วครับเลือดเราขึ้นมาเป็น300กว่า โอ้เร็วว่ะเร็วว่ะคนนี้มันเร็วว่ะ เร็วว่ะผมชนะก่อนใช่ไหม เอ้ยเย่ชนะก่อนทุกคนไหวอยู่ เราจะเล่น นี่ อันนี้ไม่เอาละพอละ เราต้องการพิษ แบบนี้เลย ผมต้องการพิษอ่ะ เอ๊ะ แล้วแต่โชคแล้ว <laughs> เล่นไปครับ หมวกตัดบัฟ แล้วก็ แวมไพร์ เกาะเราเยอะนะครับแล้วก็เรามีขวดเหลืองเรามีพิษด้วยอย่างนี้พิษเราจะถึง18นะเราเล่นแล้วพิษถึงเราถึง18ป่ะพอถึง18ปุ๊บเราก็จะตีแรงขึ้น 25% แต่ stamina ก็ต้องระวังนิดนึง ซึ่งเรามีกล้วย3ก็ยังพอไหวอยู่นะครับ โอ้ยดูเลือดเราดิเลือดเราขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ เลือดเขาก็เยอะเลือดเราก็เยอะแต่เขาติดพิษไป41แล้วเอามาเด้ เรามีสิทธิชนะมากกว่าครับพิษเราหนักมาก อุ้ยแต่เขามี spike เยอะแต่ไม่เป็นไรผมเพิ่มไอ้ maximum health ได้เยอะมาก เอ็กคาลิเบอร์ก็มาเดี๋ยวครับเอ็กคาลิเบอร์ก็มาเดี๋ยวครับ มาดูกันดีกว่าครับ damage ที่เราทำได้ 1,300 ของเขา800อ่ะแค่นี้เราก็ต่างชั้นแล้ว เยอะสุดคือ poison ด้วยนะ กับ spike ของเขา spike ส่วน heal เราชนะตรงที่ผมบอกอ่ะเขาได้แต่ heal ใช่ป่ะ367ตัว maximum health เขา520ใช่ไหมของเราได้ maximum health เฮ้ย587จริงก็พอๆกัน เขาได้จากชีตครับ เราได้จาก power of moon อ๋ออาจจะตัดกันเรื่อง damage นั่นแหละที่ผมบอก เรื่องเกาะเขาก็321ผม400ก็ตัดกันเรื่อง damage ผมเยอะกว่าแวมไพร์เล่นไหมครับแวมไพร์เอาจริงนะไม่รู้เล่นอะไรแล้วเล่นแบบหมวกเอาอีกก็ได้ ความเร็ว นี่ หมวกตัด buff อีกอันหนึ่งก็อาจจะได้ครับหมวกตัด buff อีกอันหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร very high เลยว่ะเขาเป็นค้อนมีดเลยว่ะเฮ้ยแต่เรามีหมวก2อันนะเว้ยเรากัน stun เรากัน stun เยอะอยู่ ใช้ได้อยู่ไม่ถึงกับเยอะหรอกใช้ได้เรากัน stun เยอะอยู่ชนะเลยครับแบบนี้เดี๋ยวเราเพิ่ม maximum health อีกสบายเขาเป็นสาย stun ใช่ไหมล่ะเพราะเขามี pumpkin เขามี brass knuckle เขามีค้อนแต่ผมอะมีกันมีบล็อกครับมีบล็อกจากรองเท้าหินบล็อกได้ 35% 7 วิแล้วก็หมวกธรรมดาธรรมดากัน stun ได้ 15% หมวกตัด buff ลด damage ได้อีก 25% ก็คือแบบเรียบร้อยครับเจอเราสายนี้นี่เราตัด buff แบบรัวๆขวดเหลืองมาอีกก็สวยเลยเฮ้ย2ขวดแบบงามๆเลยนะแต่ผมจะวางไงก่อนตอนนี้มันก็จะไม่ได้อยู่ดีใช่ป่ะแต่ผมอยากเล่นขวดอะขวดเหลืองกับเกาะนี่โคตรน่าเล่นเลยนะนี่เรากลายเป็นสายขวดไปแล้วหรือผมว่าพิษสำคัญสุดตอนเนี้ยไอ้ล้างนี่ผมว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ผมว่าเกราะน่าจะจำเป็นกว่าอ่ะก็แบบนี้เนาะทีนี้ยังไม่ใช้ครับเอารองเท้าดีกว่าอ๋อรองเท้ากลายเป็นรองเท้าหินเนาะก็โอเคนะรองเท้าหินอะต้องการช่องอะได้ช่อง2 บาทมาแทนโอเคงั้นเราจะใส่ให้ตัวแวมไพร์ดีกว่าอ๋อ2 บาทใส่ให้แวมไพร์ไปอันนี้ก็คือสุดที่เราจะเล่นได้แล้วเนาะอีก2ตาก็จบแล้วครับเรามีหมวกตัด buff 2อันเลยนะแต่เขาเป็นสายพิษว่ะ เขาก็ไม่ได้เพิ่ม buff อะไรเยอะนะครับ เรามีเกาะที่เยอะครับโหเราติดพิษเขาได้น้อยนะเขามีล้างพิษเหรอเขามีล้างพิษ แต่เลือดเราก็พุ่งครับ700กว่า แต่เราติดพิษเยอะมากเลยว่ะ พิษเราไม่ถึง18สักทีว่ะ เขาล้างพิษเราได้ ใครจะตายก่อนครับผมเขามีอมตะอีก ผมเลือดประมาณโดนพิษไปแล้วประมาณเกือบ100เฮ้ยผมชนะก่อนไม่มีปัญหา เนี่ยโคตรโหดนะครับสายนี้ เลือดเรายัง200อยู่เลย Empower เรา17แล้วก็สะท้อนเรา29นะครับมาตาสุดท้ายดีกว่าทุกคน โอเคก็คงเป็นสับโหพอดีเป๊ะๆทุกอย่างเลย อันนี้เลย ได้เกาะมาว่ะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ รองเท้าขึ้นไป สับปะรดลงมารองเท้าขึ้นไปโอเค เวลาเราเพิ่มเกาะได้40มันจะเพิ่ม Empower ให้เราแล้วการเพิ่ม Empower หมายความว่าไงครับการเพิ่ม Empower หมายความว่าเราจะได้ Maximum Health มา จากความสามารถ Thornbloom อีกทีนะไปลุยครับแบบนี้แหละที่เราต้องการตอนนี้โหดเลยครับ ยาเราก็พร้อมทุกอย่าง เจอดาบใหญ่ก็มาดิวะ เราทั้งกัน damage เรามีบล็อกเยอะ มาให้มันตีคีเราเลยครับโอ้คี63เลยเหรอ Empower เราไปเยอะละ แล้วเดี๋ยวมูนจะทำให้เลือดเราขึ้นไปอีกครับ เขาติดพิษไปเยอะแล้วนะ มูนบวกเลือดขึ้นมาอีกโอ้900เฮ้ยแต่เราจะแพ้มันไหมเนี่ยทำไมผมรู้สึกเป็นห่วงอย่างเลยวะ เฮ้ยมันตีเรา200แต่เราไม่รู้สึกอะไรตีมาเลยเรียบร้อยโคตรโหด Empower 24นะครับเลือดขึ้นมาเลือดเรา1,300เหลือ700แล้วก็เขาติดพิษไปแล้วถึง67เพราะฉะนั้นตั้งแต่18เราก็จะตีแบบ เขาจะรับ damage เพิ่มขึ้นอีก25คุยง่าย คือ Thornbloom เราจะตีเท่าไหร่วะ Thornbloom เราจะตี Thornbloom เราตี66เราโหดอยู่แล้วสายนี้แม่ง Thornbloom 2อันแม่งโหดนะ เขาตีเยอะกว่าเรานะ1,193เรา1,173ใช่ป่ะแต่ฮิวเราอะยักษ์ใหญ่เบิ่มๆเขาฮิว258เดี๋ยวนะผมฮิว244จริงแต่ของจริงอยู่นี่ครับ maximum health 1,034ได้จากมูล400 Thornbloom อีก264โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยไปแล้วครับเจอกัน EP หน้าครับ